รู้สึกว่าเข้าไปแล้วอิ่มบุญ <c oughs> คือตอนนี้จะมีทั้งมี3ซุมนะครับที่เป็น i ิ m เมอร์ซีที่ทุกคนสามารถเข้าไปแล้วก็สามารถไปทำคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายรูปได้ก็จะเป็นห้องกระจกเงาแปด้านก็คือรับบุญเต็มๆลเลยลไม่ว่าจะถ่ายด้านไหนก็คือสะท้อนแน่นอนครับผม<ๆ>จริงๆแล้วก็ี่มีทางโซนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นจะเป็นโดมที่จะมีคำอวยพรทั้งหมดหลายภาษามาก ก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปดูแล้วก็ข้างหน้านะครับผมก็จะมีตัวสครับเจอที่เป็นงานผสมผสานระหว่างอุ้ยครับจะมีการผสมผสานระหว่างไทยกับจีนด้วยกันครับก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ถ้ามาทีเดียวก็น่าจะคุ้มมากๆแล้วก็เดี๋ยวช่วงวิษณถัด์ไปเนี่ยก็จะมีเทพเจ้า,าทั้งหมด60องค์ที่ถูกเชิญมานะตรงนี้คือไม่ว่าใครจะเกิดปีไหนก็คือครบรอบแน่นอนเพราะว่าทั้งหมดสิบองค์เนี่ยแทนสิบสองนักสัตว์กับห้าธาตุของจีนคือครบสิบปี ไม่ว่าใครจะเกิดปีไหนมาก็ไหวได้แน่นอนครบหมดเลยเมื่อกี้เราได้ขอนอนเุ๊ยอุปยไ้ได้ไหมว่าขอก็ขอไปแล้วไปขนาดนี้แล้วถ่ายครบทุกซุ้มเลยเขาไปนานมากเข้าไปนานมากๆอยู่นะเข้าไปแล้วก็โอ้โหรับพลังพนมมือทั้งจีนทั้งไทยเลยเอาหมดครับผม ีีีน้้เเราาตองมคแน่นอนก็คือตากะว่าจะแวะม,มาที่นี่แน่นอนครับผมก็เมื่อกี้ที่เล่าไปคือสายมูสายเฮงเนี่ยคอนเทนต์ครบแน่นอนแล้วก็รวมทั้งอาหารด้วยเพราะว่าทางภูสุพจน์เนี่ยเขาก็บอยเรียบร้อยแล้วว่าเขาได้เขาเรียกว่าเกณฑ์ร้านอาหารที่อร่อยมากๆของไทยแล้วก็จีนนะครับผมมาที่ไอคอนสยามก็คือมาทีเดียวปุ๊บได้เรื่องเฮงได้อิ่มท้องอร่อยแน่นอนครับแล้วก็ได้ชมงานศิลปะด,ด้วยครับผม ปังแน่นอนใช่อิ่มแน่นอนอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญด้วยสุดที่บ้านเราล่ะต้องเพิ่มต้องเพิ่มพื้นที่แบบพิเศษบ้านเราบ้านเราหรือเปล่านั่นแน่นอนแล้วก็ชวนเข้ามาด้วยไงชวนมาทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คู่มั่นพี่ไม่มีมีแต่น้องครับครอบครัวก็ใหญ่ขึ้นครอบครัวใหญ่ขึ้นครอบครัวใหญ่ขึ้นครับผมเป็นไงบ้างมันมันก็ต้องขอบคุณนหมครับอบุเนาะ อบอุนอ่นก็คือเนี่ยไปฮอกไกโดูกับมาหนาวเชียแต่ว่ามีคนข้างตัวก,ก็อบอุ่นหัวใจโอ้ยอันนี้์เล่าหรือกึ่าางแท้ลห้ฟังไม่ไไมหนาวเลยฮอกไกโดไม่หนาวเลยหนาวอยู่ดีใส่เสื้อก,กันหนาวเยอะอครับเป็นเป็นที่ต่ากันพ่อแม่กันพันในครอบครัวหรือเปล่าใช่ใช่ก็เหมือนพาเขาได้มาเรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของเราด้วยทั้งพ่อแม่ครับน้องด้วยครับผมเป็นไงบ้างมันแฮปปี้มากๆเลยแปปียังไง เนี่ยเพิ่งกลับมาทำงานวันที่สองเองอยากกลับไปเที่ยวอีกไหมากกกวว่าาเลครับ็ทั้งสองญาตครับปกติก็จะอยู่ด้วยกันก็ดีมากๆแล้วได้ไปเที่ยวด้วยกันก็ดีมากขึ้นอีกแลยวชอบใจโดนหวานไหมหวานขนมอร่อยคู่เราล่ะคูเราก็หวานเหมือนกันแฮปปี้ชนะขนมที่ญี่ปุ่นไปหมดเลยชนะขนมแน่นอนครับผมอีกนิดจะตัดขาแล้ว มีใครเป,นคนบบเป็นคนเป็นคนเป็นหัวเรือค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 ือตอนแรกครับผมกล่าวว่าเคยคุยกันว่าอยากจะไปสกีที่ฮอกไกโดช่วงต้นปีครับแต่ว่าทีนี้น้องสาวผมท้องแล้วก็เลยเป็นเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่จะเคอร์ฟิลแล้วคือห้ามไปไหนแล้ว <c oughs> ก็เลยรู้สึกว่าก็ไปด้วยกันทีเดียวเลยครับผมก็พาน้องสาวไปด้วยแล้วก็แฟนน้องสาวแล้วก็ปามาผมไปด้วยครับก็โปรใหญ่ขึ้นก็โปรใหญ่ขึ้น ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นเหมือนกันกินเยอะมากเลยอ่ะไม่เคยน้ําหนักเยอะเท่านี้มาก่อนก็เป็นธรรมดาไงคนมีความอ้วก็เลยกินเยอะเงี้ยกับมันลนออกปากออกถูเดี๋ยวอาจจะต้องออกกำลังกายเพิ่มนะอาจจะออกเยอะไปหน่อยครับแล้วปีนี้ก็งานเยอะด้วยใช่ครับผมปีนี้ก็ ยังรับงานแสดงอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คุยเรื่องหนังอยู่เหมือนกันก็จะมีหนังเรื่องหน้าครับแล้วก็เรื่องงานอื่นๆหลากหลายรวมทั้งธุรกิจด้วยที่กําลังจะเริ่มเข้ามาเริ่มเปิดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดือนกุมภาที่จะถึงนี้ก็วันเกิดนะก็เลยจะมีแฟนมิวันเกิดที่จัดเป็นประจำทุกปีครับ,รบผมก็วเชีย์ทุกทุกคนด้วยนะครับเพราะจะวดตัวใช่เปิดขายบัตรเร็วๆนี้ มันเป็นทีมงานมันต้องเป็นแนวไหนคะว่าเราเติบโตขึ้นทุกวันใช่อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งปัญหานะเพราะว่าเราจัดมาหลายปีแล้วเหมือนกันกลัวทีมงานซ้ำปีนี้ก็เลยคิดหนักมากๆว่าจะเป็นทีมไหนอะไรยังไงแล้วก็เออเป็นทีมงานแต่งนะแบบทีมงานแต่งเลยเหรอเอาเดี๋ยวเราค่อยไปงานแต่งอีกรอบเผื่อแบบว่าเอ้ยคนขับอยากร่วมอะไรอย่างเงี้ยอยากร่วมใช่ไหมเป็นฟิแบบงานแต่งย้อมๆเพื่อให้เป็นงานแต่งย้อมหรอยังไงดีอ่ะ ไปขอไปคิดฟนะิชเชอร์บิลิตี้ก่อนนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันครับผมแต่ก็ยังไม่ได้กินเรื่องล์มอะไรตัวก็ตัวโปสเตอร์ปล่อยไปแล้วเมื่อวานครับผมส่วนเรื่องเรื่องธีมเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้แล้วกันว่าอยากจะชวนทุกๆคนเนี่ยแต่งตัวในธีมไหนมาร่วมง,งานแฟนมีนกันดีเพราะว่าทุทกๆปีก็มีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ชอบมา,มากๆคือการจัดประกวดการแต่งตัวแล้วก็จะมีมของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนๆที่ชนะด้วยครับจะเป็นนี่อยู่น กรรมการเพิ่มเนาะมัไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้กรรมการจะโหดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าต้องเตรียมเอาเป็นเที่ยวไหมอุอุเป็นก่อนแล้วกันว่าก็มีเกสแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไหนว่าของพันแล้วคะปีนี้อยากได้เป็นแบบไหนดีคะแบบขอนเก่นขอนเก่นหรอก็บ้านพร้อมที่ดินแล้วกันไม่ใช่กะสบายเลยจะสบายยเลนิดเดียวจบก็ก็คิดว่าได้ใช้เวลาร่วมกันก็ดีมากๆแล้วครับผมเข้ากับ ดูแฮปปี Happy, ม้มากๆก็เป็นปีที่2แล้วที่ที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวผ,ผมครับตั้งแต่ปีที่แล้วและแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่2แล้วก็เหมือนที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับครอบครัวเขาเหมือนกันครับหลายรอบแล้วเหมือนกันสนุกมากๆาก,ากสถานะมันต่างกันครับเราแค่ตัวตรงตัวว่าน่าจะก็คือเราก็คือมมาใช่ก็ค<ล>ือคือรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยทั้งของผมแล้วก็ของเขาด้วยที่เหมือน เหมือนอารับผมพูดถูกปะเนี่ยอารับเหมือนอาอาแขนรับอีกคนนึงครับผมเข้าไปในครอบครัวเราไม่ว่าจะไปทานข้าวด้วยกันในชีวิตประจําวันหรือว่าไปทริปต่างๆเนี่ยก็ดูแลเราเขาสองคนอย่างดีก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับผมบ้านไหนเขาฝากฝั่งอะไรกันยังไงบ้างไหมโอ้ก็ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเอาไปแล้วไม่ไม่รับคืนแล้วนะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าต้งสองบ้านเลยเหรอเอาไปเลยอะไรอยงนี้ ก็ดีมากๆครับผมการมีก็คือรับงานยาวๆไม่มีิไปเที่ยวไหนใช่ช่วงนี้ก็ก็มาชดใช้นี่ชดใช้นี่ก่อนชดใช้กรรมนี่ก่อไว้ก็คือไปเที่ยวเยอะเกินอะไรเงี้ยครับผมก็รับงานรัวๆครับผมติดต่อมาได้เลยกานมีด้วยชีวิตชีวิตหลัากที่งานงานเยอะๆในช่วงนี้แหละมันจะมีอะไรแบบก็ในในช่วงปีที่ผ่านมาครับผมก็มีทั้งละครแล้วก็ซีรีส์อีก2เรื่อง แล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่จะรอออนแอร์คิดว่าภายในปีนี้แหละครับขบศเรื่องด้วยกันรวมทั้งเรื่องใหม่ๆที่กาลังจะรับเพิ่มเข้ามาก็อยากจะฝากติดตามด้วยรวมทั้งเพลงที่เพิ่งปล่อยไปช่วงตุลาก็ชื่อ a b s เ n c e ครับเป็นเพลงที่ใช้ขอตุนแต่งงานก็ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับเพลงนี้ก็จะมีโอกาสไปอยู่ในงานหนงานขอยรายใช่ฝากด้วยนะใช้ได้เลยเลขสิทธิ์คาว่ากันไม่ใช่ รับผมก็เอาไปใช้ได้เลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวเพลงเนี่ยจะกลับมาทำเดี๋ยวๆนี้ด้วยครับก็ช่วงปีที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะมากครับแต่ว่าคิดว่ายังเป็นโอกาสที่ไม่เหมาะส่วนปีนี้ก็ยังคิดว่าทั้งสองคนก็จะโฟกัสไปที่เรื่องการทําธุรกิจด้วยของเขาก็จะเป็นหลักมากเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยครับผมก็ยังไม่แน่ใจก็คิดว่า คาดหวังแล้วกันบทที่เหมาะสมกับเราทั้งสองคนก็ยังยันเราก็ยังโฟกัสเรื่องธุรกิจอยู่แล้วห่วงหรือเป้าไม่ไม่นี่แบบถ้าบทดีก็ยินดีมากๆเลย่่ก็มีงาน่ใเราได้เห็นช่ใช่ก็มีให้ติดตามได้แน่นอนครับผมก็เร็วๆนี้ไม่แน่ใจก็มีมีมีเรื่องหนึ่งตอนแรกจะออนแอร์ช่วง พัฒนาที่ผ่านมาาตอนฉันบวชอยู่ก็ทีมก็น่ารักมากๆก็เหมือนเลื่อนให้อะไรครับก็น่าจะได้ชมน่าจะช่วงมีนามีสานี้เรื่องพรมรูมที่สุดเก้าตัวประกันก็เป็นรีเมคของญี่ปุ่นครับชื่อฮิรังอิพรมรูมครับผมกรรมธุรกิจประหลาดกรรมธุรกิจประหลาดเนาะพร้อมก็ครับผมพร้อมครับทำไมเสียงไม่อ่อยอโอเคพรุ่งนี้ก็ออกงานอีกแล้วครับพรุ่งนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ รไ <c oughs> ด้เลย,ยอขอบพระคุณครับทุกคนเจอ๋ยวพรุ่งนี้นะครับเ <laughs> ฮงแน่ๆปีนี้จริงงานใหญ่มเมื่อไรวันเนี้ย <laughs> อาจารย์อาจารย์คาถาบอกเรียบร้อยเลยว่าต้องไปซื้ออะไรบ้างพ <laughs> ีม่มีปีอะไรนะปีมะแมครับปีแพะใช่คุณน,น้ากินอะไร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 ก็ินอะไรก่อนกอะไร